ถ้าประเทศไทยคือบ้านหลังใหญ่ 3 จังหวัดใน EEC ก็เปรียบเสมือนพื้นที่สำคัญของบ้าน ที่นี่คือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ศูนย์กลางที่เชื่อมต่อชีวิตและเทคโนโลยีแห่งอนาคตไว้ด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ และพันธกิจของเราคือการเดินหน้าพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีกว่าให้ประชาชนไทย และสร้างความประทับใจที่มากกว่าให้แขกผู้มาเยือนทุกคน และวันนี้ EEC ยังคงเดินหน้าไม่หยุด พร้อมขับเคลื่อน 4 เมกะโปรเจกต์ให้เกิดขึ้นจริง อย่างเป็นรูปธรรม เริ่มจากโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบินหลักของชาติ ทั้งสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภาเข้าด้วยกัน ซึ่งจะทำให้ชีวิตเราทุกคนสะดวกสบายยิ่งขึ้น สามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานครถึงระยองได้ง่ายๆ โดยใช้เวลาไม่เกิน 60 นาที ปัจจุบัน ความก้าวหน้าโครงการ เส้นทางจากพญาไทถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เสร็จสมบูรณ์แล้ว 100% และมีการส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างโครงการแล้ว 86% โดยมีกำหนดเปิดให้บริการปี 2569 โครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก เพื่อยกระดับให้เป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์หลักแห่งที่ 3 และผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินในระดับภูมิภาค ปัจจุบันความก้าวหน้าโครงการงานรื้อถอนและย้ายศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยาน เสร็จสมบูรณ์แล้ว 100% งานก่อสร้างปรับถมดินและงานบดอัดทางเดิน คืบหน้าไปแล้ว 98% งานปรับพื้นที่สำหรับก่อสร้างทางขับระยะที่ 1 และลานจอดของศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยาน คืบหน้าไปแล้ว 57% งานก่อสร้างส่วนงานปรับระดับดิน คืบหน้าไปแล้ว 55% โดยมีกำหนดการที่จะเสร็จสมบูรณ์ตามแผนที่วางไว้ในปี 2568 โครงการท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเฟส 3 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับการขนส่งสินค้าเหลวและก๊าซธรรมชาติ สูงสุดถึง 19 ล้านตันต่อปี สู่การเป็นศูนย์กลาง LNG ในภูมิภาค ปัจจุบัน ความก้าวหน้าโครงการมีการเริ่มต้นงานเจาะสำรวจสภาพธรณีวิทยานอกชายฝั่ง รวมถึงงานออกแบบโครงสร้างพื้นฐานและท่าเรือก๊าซโดยมีกำหนดการที่จะเสร็จสมบูรณ์ตามแผนที่วางไว้ในปี 2569 โครงการท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับการขนส่งตู้สินค้าแบบอัตโนมัติ จาก 11 ล้านตู้เป็น 18 ล้านตู้ต่อปี รวมไปถึงการพัฒนาสู่ท่าเรือสีเขียว หรือ Green Port ที่คำนึงถึงสภาพสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อก้าวสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำมาตรฐานโลกต่อไป ปัจจุบัน ความก้าวหน้าโครงการได้เริ่มต้นงานก่อสร้างสำนักงานโครงการและบ้านพักคนงาน รวมถึงการ Bathymetric Survey หรือสำรวจและสร้างภูมิประเทศของท้องน้ำ โดยมีกำหนดการที่จะเสร็จสมบูรณ์ตามแผนที่วางไว้ในปี 2568 จุดเริ่มต้นสู่จุดหมายปลายทาง EEC จะเดินหน้าไม่หยุด เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของคนไทย ไม่ใช่แค่เชื่อมต่อโครงสร้างพื้นฐาน แต่ยังเชื่อมต่อความร่วมมือกัน ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน พลิกโฉมการลงทุนแบบใหม่ ด้วยหลักการ Public Private Partnership หรือ PPP เน้นการพึ่งพาตัวเอง ลดการพึ่งพิงเงินกู้จากต่างประเทศ โดยรัฐบาลลงทุนร่วมกับเอกชน และให้เอกชนนำพันธมิตรต่างชาติมาลงทุน ซึ่งไม่ใช่แค่ช่วยลดการใช้งบประมาณรัฐ ยังช่วยสร้างรายได้คืนให้กับประเทศ สุทธิกว่า 200,000 ล้านบาท ถือเป็นประวัติศาสตร์ความสำเร็จครั้งสำคัญของประเทศ และของ EEC ที่ขับเคลื่อนการลงทุน ยกระดับโครงสร้างพื้นฐาน เกิดประโยชน์ต่อประเทศ ยกระดับรายได้ชุมชน เกิดการจ้างงาน เชื่อมต่อความสุข และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยทุกคน นั่นคือเป้าหมายของ EEC และนี่คือบทพิสูจน์ว่าทั้ง 4 โครงการนี้ เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศอย่างยั่งยืน เชื่อมต่อโอกาสและอนาคต ส่งเสริมการจ้างงาน สนับสนุนการท่องเที่ยวให้กับชุมชนในพื้นที่ เชื่อมต่อความสุขและคุณภาพชีวิตให้ทุกคนในประเทศ ก้าวหน้าไปด้วยกัน EEC ก้าวไปด้วยกันกับการเติบโตที่ดีในทุกมิติ EEC เชื่อมโลกให้ไทยแลนด์